ผมยืนอยู่หน้าบ้านเลขที่ 99 หมู่ที่ 2 ตำบลสวายจีก วันนี้วันที่ 22 ตุลาคม 2564 ขณะที่ถ่ายคลิปอยู่นี้นะครับ เป็นการถ่ายเก็บภาพ น้ำที่ท่วมขังเนื่องจากฝนตก อย่างแรงนะครับ ประมาณชั่วโมงเศษนะครับ ระดับน้ำหน้าบ้านนะครับ เจิงนอง สูงประมาณ 10 เซนติเมตร นะครับ สาเหตุของการที่น้ำ ท่วมขังเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือระบบ รางระบายน้ำต่างๆ ยังไม่ค่อย ดีนัก เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งนะครับ เกิดจากการอุดตัน แล้วก็ รางระบายน้ำต่างๆ ยังทำไม่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็มีปัญหาเป็นประจำทุกปี นะครับทำให้การสัญจรไปมาค่อนข้างจะลำบาก แต่ก็อาจจะลำบากชั่วครู่ ซึ่งแม้จะลำบากชั่วครู่แต่ก็มีพี่น้องชาวบ้านในละแวกนี้นะครับเดินผ่านไปผ่านมา ไปตลาดบ้างไปโรงเรียนบ้างนะครับ ก็คงจะต้องรอ ทางผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ได้เห็นความสำคัญในการที่จะ แก้ไขพัฒนา โดยการจัดทำ ระบบระบายน้ำ ให้ดียิ่งขึ้นในโอกาสข้างหน้านะครับ ก็ขอฝาก เป็น การบ้านให้กับท่านผู้บริหารที่จะเข้ามาทำหน้าที่ ในองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในระยะต่อไปด้วยครับ ครับ ท่านจะเห็นรถยนต์ซึ่ง กำลังจะออกไปทำธุระนะครับ เป็นรถครับ อันนี้ก็เป็น ภาพที่เก็บเอาไว้ ให้ชมกัน ครับเสียงฟ้าร้องจากการที่ฝนตกนะครับฝนตกวันนี้ค่อนข้างจะแรงนะครับวันที่ 22 ตุลาคม 2564 เป็นวันออกพรรษาเป็นวันมหาปวารณานะช่วงเช้าเราก็ไปทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ นะครับน้ำท่วมมากพอสมควร ก็คงจะ ใช้เวลาประมาณสัก 3-4-5 ชั่วโมงนะครับคงจะระบาย ออกได้